ไปอ่าน quest อันหนึ่งเขาบอกว่า มันจะมีผู้หญิงกี่คนนะ ที่ มีคนรวยๆหล่อๆมาจีบแล้วไม่เอาเพราะตัวเองมีแฟนอยู่แล้ว ก็คือเข้าวลีซื่อสัตย์นะ แต่ผมก็จับได้อยู่สองอย่าง ในคอมเมนต์ต่างๆก็คือว่า คนที่เห็นด้วยเนี่ย ก็คือคนที่มีแฟนอยู่แล้ว เขาทำแบบนี้เพราะอะไรเขา in love อยู่ ส่วนใหญ่คนที่มันจะมาสั่งสอนกันถ้าเป็นผู้หญิงอะนะ เขาจะบอกว่า พวกมึงอย่า คือมาห้ามกันนะ ก็คน in love เนี่ยมีผู้ชายอยู่แล้วผู้ชายกำลังอยู่ในการสานสัมพันธ์เนี่ยเขาก็คิดอย่างเงี้ยซื่อสัตย์กับผู้ชาย ซื่อสัตย์ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่สำเร็จ ไม่มีใครซื่อสัตย์กันตลอดไปมันมีคนสำเร็จใช่แต่มันเป็นส่วนน้อยมาก ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อาจจะ 3% 5% จาก100 คน สุดท้ายคนที่ซื่อสัตย์ แล้วมีคนหล่อคนรวยมาจีบแล้วไม่สนใจเนี่ย สุดท้ายคนพวกนี้ก็คือคนที่มาห้ามเนี่ยบอกว่ามึงอย่านะถ้าวันหนึ่งอ่ะ สุดท้ายแล้วมันพังเนี่ยคุณต่อเขาไม่ติดแต่คุณพลาดโอกาสเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็จะมีผู้ชายจำพวกหนึ่ง มาเห็นด้วย ก็คือว่า เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายหล่อๆรวยๆมา ถ้าไปกันแรดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือสมทบนะก็ผู้ชายพวกนี้ก็คืออะไรผู้ชายที่มูลค่าไม่เยอะก็คือไม่ใช่ผู้ชายคนรวยคนหล่อไงใน quest ประเด็นเนี่ยมันถามถึงอะไรรู้ไหมถามถึงว่า ถ้ามีผู้ชายคนรวยคนหล่อมาจีบผู้หญิงผู้หญิงไม่เอาเพราะผู้หญิงมันมีแฟนเลยซื่อสัตย์กับแฟนตัวเอง แต่ไอ้ผู้ชายที่มันไม่เกี่ยวด้วยก็คือว่า มันไม่ใช่เป็นคนหล่อคนรวยแต่มันสึกมาเม้นก็คือมันเป็นคน มันขี้เหร่แล้วก็จน แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันก็กลัวแฟนมันทิ้งมันไปเพราะว่ามันไม่มีมูลค่ามันก็จะเข้ามาเห็นด้วยโอ้ย ผู้หญิงนี้หายากจริงๆเลยนะครับ ก็คือมาเกื้อหนุนกันนะกับผู้หญิงที่กำลัง in love แต่เชื่อเถอะสุดท้ายเนี่ยต้องรู้ตัวเองทั้งสองคน ทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่มีคุณค่า ที่อยากให้ผู้หญิงของตัวเองอ่ะเป็นแบบนี้ กับผู้หญิงที่กำลัง in love เพิ่มมูลค่าตัวเองโดยการบอกว่า มีผู้ชายหล่อๆรวยๆมาจีบแต่ตัวเองไม่ไป คือพูดไปอย่างนั้นแหละเพิ่มมูลค่าตัวเองช่วง in love มันก็ใช่อยู่แต่มันจะอินได้สักกี่ปีสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เกิด คนที่เข้ามาห้าม คนเข้ามาห้ามก็คือผู้หญิงที่พลาดไปแล้วก็คือว่าไปซื่อสัตย์กับผู้ชายที่ไม่มีมูลค่า ไม่ยอมให้คนหล่อคนรวยมาจีบแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะเปิดโอกาสให้พวกนั้นเข้ามา ส่วนคนหล่อคนรวยเขามองไงวะเขามองแล้วเขาขำ เขาก็รู้อยู่แก่ใจว่า มึงก็พูดไปเถอะ ถ้ามึงไม่เอากูกูก็ไม่เอามึงถูกไหม ถ้าผู้ชายเราหล่อรวยๆมาจีบผู้หญิงแล้วผู้หญิงมีแฟนแล้วเขาไม่เล่นด้วยอ่ะ กูก็ไม่เอามึง ก็ เพราะทำไมอ่ะก็มันหล่อมันรวยอ่ะกูต้องไปตามจีบมึงทำไมถ้ามึงไม่เอากู มันมีผู้หญิง ที่เขา หนึ่งละเขาคิด เอาผู้ชายหล่อๆรวยๆอ่ะมันก็เจอจำนวนหนึ่ง แล้วมันก็มีผู้หญิงจำนวนหนึ่งที่เป็นพวกคุณมาก่อนเนี่ย ที่คิดว่าความซื่อสัตย์ดีไม่เอาคนหล่อคนรวยเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะ ความคิดมันก็วิ่งเข้ามาหาจุดเดียวกันก็คือสุดท้ายแล้วก็ต้องมาเอาคนหล่อคนรวย อยู่วันยังค่ำแต่แค่ช้าแค่เร็วเท่านั้น พวกคนหล่อคนรวยมันก็แค่แบบยิ้มยิ้มแล้วก็ไม่สนใจก็คือว่า เขาดูออกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็ต้องมันเป็นคุณก็ต้องเอาอยู่วันยังค่ำอ่ะ มันมีวลีหนึ่งที่คนหล่อคนรวยเข้าไปจีบอ่ะเขาพูดเลยนะ คุณต้องชอบผมเข้าสักวันหนึ่งนั่นแหละ วันนี้คุณไม่ชอบผมก็คือสาเหตุอะไรร้อยแปดพันเก้าคือมีแฟนแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวคุณก็ต้องชอบผมเขาสักวันหนึ่งนะเพราะเขารู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของผู้หญิง ที่ต้องเอาผู้ชายมูลค่าสูง แต่วันนี้คุณไม่เอาคุณก็อดไป อีกอย่างไม่รู้ว่าอีกปีหน้าหรือหลายปีจะโคจรมาเจอกันหรือเปล่า โอกาสคุณมาแล้วแต่คุณแค่ไม่ contact ไว้ แล้วถ้าทำไงอ่ะมีแฟน ก็ contact ไว้นะ แต่ก็อย่าเผลอไปแฟนเขา รู้จักกันไว้รู้จักเขาแค่ในนาม คนที่มีฐานะ คนหล่อคนรวยแค่รู้จักไว้ ไม่ใช่แบบว่าเขามาจีบแล้วก็ด่าเขา หนูมีแฟนแล้วค่ะ I have a boyfriend อะไรเงี้ยคุณเห็นในคลิปไหมหนูมีเขา แล้วผู้ชายพวกนี้เขาให้โอกาสแล้วคือจบแล้วนะ การ return ของคุณเนี่ยสมมุติถ้ามันอาจจะโคจรมาเกิดฟลุกมากๆเนี่ย อาจมาเจอกันอีกภายใน3ปี5ปีเนี่ย สถานะคุณเนี่ยก็คือไม่ใช่สถานะที่เขาให้ไปตอนนั้นแล้วนะ สถานะคุณเนี่ยคุณต้องตามเขาแบบ แล้วตอนนั้นเขามีใครใหม่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้อีกร้อยแปดพันเก้าแล้วเขามี แน่นอนเขาอาจจะเจอผู้หญิง ที่มีมูลค่ามากกว่าคุณแล้วคุณจะตามเขายังไงในเมื่อโอกาสมันพลาดไปแล้วเนี่ย เพราะว่าการที่เลือกคู่ครองเนี่ยการเลือกแฟนเนี่ย ทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันเนี่ย มูลค่าเขาเลือกสูงขึ้นไปเรื่อยๆตามสถานะของเขา ผู้ชายวันนี้ถึงจะรวยเนี่ยเขาก็เลือก step นี้ พอมีผู้หญิงที่มาสนใจเขาเนี่ยรวยกว่าสูงกว่าลูกดีมีชาติตระกูลเนี่ยเขาก็สละไปเขาก็ไปเลยคนหนึ่ง ตอนนั้นคุณเห็นเขาก็เลือกแฟนคนนี้ไม่สวยเนี่ยวันนั้นเขาเปิดรับว่าคุณไม่มาเนี่ยวันหน้าเขามีแบบว่า มีแฟนที่ ลูกคุณหนูมีชาติตระกูลแล้วมีฐานะเนี่ยถามจริงวันนั้นคุณ return มาหาเขาเขาจะมองคุณไหมเขาก็ไม่มองแล้ว คุณมีโอกาสวันเนี้ยตอนที่เขาเริ่มสตาร์ทหรือ เขาหาคุณหมายความว่าเขามองเห็นคุณค่าของคุณ เพราะเขาไม่มีผู้หญิงที่มีมูลค่าสูงกว่านั้นเขาเลยไปมองคุณว่าคุณมีมูลค่าสูงสุดในตอนนั้นเขาเลยฮะเปิดโอกาสให้คุณ คุณไม่เอาปุ๊บเขาก็ไปหาผู้หญิงที่คนอื่น มูลค่าแค่ไหนก็ไม่รู้แต่ก็ไม่รู้แต่ถ้าเขามีมูลค่ามากอะ วันไหนมีผู้หญิงมีมูลค่าสูง เขาก็จะตอบรับเร็วกว่า แล้วมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะถ้าสูงอะจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ทิ้ง ถ้าไม่เจอผู้หญิงที่สูงกว่าเขาจะไม่ทิ้งผู้หญิงคนนี้ก็คือผู้หญิงทุกคนต้องมีมูลค่าในตัวเอง สูงก็คืออะไร ฐานะดี สวย ชาติตระกูลดี เขาไม่ไปทิ้งผู้หญิงที่มีอะไรที่มากกว่าไปหาคนที่ต่ำกว่าเช่นกันผู้หญิงเหมือนกัน ผู้หญิงอ่ะเขามองผู้ชายมูลค่าสูงขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันวันนี้เขาคบแฟน วันหนึ่งเขาเลิกกับแฟนคนนี้หรือ มีผู้ชายที่มีมูลค่าสูงเข้ามาใหม่เนี่ย ผู้หญิงดีๆเนี่ยเขาจะติดต่อไว้วันไหนเขาเลิกกับแฟน หรือน้อยๆเนี่ยเขาก็อยากจะเลิกในวันนั้นเลยถ้ามีผู้ชายดีๆเข้ามาหาชีวิตเขา คุณอย่าเพิ่งคิดนะว่าดีผู้ชายดีผู้ชายจนผู้ชายรวยผู้ชายหล่อเนี่ย มันเร็วชั่วมันดียังไงต่างไงมันไม่เกี่ยวนะ คนหล่อคนดีรวยๆเนี่ย นิสัยดีไม่ต่างจากผู้ชายหน้าตาขี้เหร่ แต่การตอบสนองของเขาเนี่ยมันแตกต่างเท่านั้นเอง คือเขาไม่แค่ไม่วิ่งหาคุณ คุณก็คิดเขาว่าเขาหยิ่งเขาเป็นคนไม่ดีหรือเขาไม่เผื่อแผ่ก็เพราะว่า เลเวลเขาสูงกว่าเขามีคนที่ต้องเผื่อแผ่เยอะๆขึ้นไปเรื่อยๆคุณเข้าใจใช่ไหม คนรวยคนจนน่ะนิสัยดีพอกัน แต่เนี้ยก็คือผู้หญิงเนี่ย เขาเห็นผู้ชายใหม่ๆดีๆเข้ามาข้อ step ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ อันเนี้ยก็คือ มัน quest เนี่ยมันก็ดูประหลาดประหลาดนะส่วนใหญ่จะโดนด่านะผมนั่งอ่านดูก็คือว่า ผู้หญิง มีไหมผู้หญิงที่ก็คือคนพิมพ์พยายามยกยอตัวเองนะผู้หญิงที่มีผู้ชายดูหล่อๆมันจีบแล้วไม่เอาเนี่ย คือพยายาม มาบอกว่าตัวเองมีมูลค่าก็คือไม่เอาคนหล่อคนรวย แล้วก็อยู่กับแฟนที่ไม่หล่อไม่รวยแล้วจะให้คนมาเชียร์ ผู้หญิงมีมูลค่าคืออะไรรู้ไหมผมจะบอก ผู้หญิงมีมูลค่าเยอะเท่าไหร่ก็คือว่าจะได้ผู้ชายที่มีมูลค่ามากขึ้นเท่านั้น หมายความว่ามันตรงข้ามกัน quest เนี่ย ถ้าคุณอยู่กับผู้ชายไม่มีมูลค่า คุณก็ไม่มีมูลค่า แต่เพียงแต่ว่าคุณมีมูลค่าสำหรับผู้ชายที่ต่ำต้อยคนนั้นเท่านั้นเอง ผู้หญิงยิ่งมีมูลค่ามากเท่าไหร่ การจะเพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง ไม่ใช่ไปเอาผู้ชายต่ำๆแล้วมันมายกยอตัวเองว่าตัวเองไม่เอาผู้ชายสูงๆ ตรงข้ามกันนะ การเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองอ่ะคือการมีคู่ครองที่มีมูลค่าสูง ตัวเองจะมีมูลค่าสูงตาม เขาจะพาคุณไปในสิ่งที่ดีๆ คุณดูสภาพนะ คุณอยู่กับแฟนตัวเองเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปทำงานโรงงาน ทำงานบริษัทออฟฟิศเนี่ย จะเป็นสีลมจะเป็นสุขุมวิทกันแล้วแต่เนี่ย สุดท้ายก็นั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วนั่งรถยนต์ แค่ city car เนี่ย วันหนึ่งคุณไปอยู่กับมีคนรวยๆหล่อมาเอาเบนซ์มารับคุณเงี้ย ซุปเปอร์คาร์มารับคุณเนี่ยแล้วเขาชอบคุณมากๆเนี่ย แต่คุณไม่เอาเนี่ยคุณว่าไง แต่ถ้าคุณเอาขึ้นมา ชีวิตคุณอะไปอยู่ในพื้นที่ที่ดีกว่าเดิม มูลค่าคุณสูงขึ้น คุณแต่งตัวดีขึ้นโอกาสในชีวิตคุณดีขึ้น สังคมคุณดีขึ้น สังคมดีขึ้นจริงๆนะ สังคมคนรวยเนี่ยดีขึ้นจริงๆนะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่คิดเล็กคิดน้อย ก็คือ <laughs> ไอ้ quest เนี่ย อย่ามาโพสต์ในอินเทอร์เน็ตนะ ขอบอกนะ พวกโรแมนติกแบบเนี้ย พวกโรแมนติกอย่างเงี้ยนะ โดนด่าหมดแหละ โลกและสังคมเนี่ยเขาดูออกกันออกหมดแล้ว แต่บางทีอ่ะเราไปอ่านในคอมเมนต์อ่ะ คนเราเป็นแบบไหนอ่ะ ก็จะเห็นด้วยกับคอมเมนต์ในแบบของตัวเอง เช่น ถ้าผมมีฐานะนิดนึง ผมก็พยายามนั่งอ่านคอมเมนต์ตลกๆพวกเนี้ยก็ดูและขำๆคอมเมนต์ที่มันไม่เข้าท่าเนี่ย แล้วไปเจอคอมเมนต์ที่เขาเข้าท่าเนี่ย อย่างเจอคอมเมนต์ผู้หญิง แบบนี้คิดผิดนะคะ คุณต้องเอาผู้ชายดีๆ มีมูลค่าสูง เราก็จะมองคอมเมนต์แบบนี้ใช่ไหม ส่วนคนที่จนๆผู้ชายจนๆก็จะ ไปไลค์ไอ้พวก ก็คือมันเขาเรียก ความเห็นมันแตกไง เขาเรียกอะไร เสียงมันแตกอะนะ แต่ละคนก็จะไปมองหาคอมเมนต์ที่ตัวเองชื่นชอบ แล้วก็ไปไลค์ ไปไลค์ ไปไลค์ แล้วก็มาคิดว่า quest เนี่ยโคตรดีเลยนะ มีคนมาสนับสนุนเยอะ ก็คือเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ทั้งที่ในคอมเมนต์น่ะ มีความคิดที่ดีกว่า ก็คือมุมในมุมมองของคนที่พลาดมาแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่มองนะว่าเผลอเขาจะช่วยกันถม กดโกรธกดอะไรเงี้ย ก็คือธรรมชาติเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของคอมเมนต์นะ สุดท้ายแล้ววันหนึ่งอ่ะ คุณนะ ผมเคยนะ Facebook เนี่ยมีมา10ปีละ20เกือบ10เกือบ20ปีเนี่ย วันหนึ่งมีคอมเมนต์เก่าๆขึ้นมาเนี่ย แล้วเราไปเจอคอมเมนต์ของตัวเองเนี่ย เมื่อสมัย10ปีที่แล้วเนี่ย มันสอนเรานะ แต่ก่อนเราเป็น nice guy ใช่ไหม ชอบผู้หญิงก็ต้องแบบบริการใช่ไหม นึกภาพไหม มันก็มีคอมเมนต์ลักษณะนี้ออกมาแล้วก็ไปเชียร์เขาว่า เฮ้ยผมชอบผู้หญิงคนนึงนะทำไงดีอะมึงต้องจีบนะเว้ยมึงต้องไปดูแลเขา <laughs> ตลกมากเลยนะ แล้วมานั่งอ่านคอมเมนต์ตัวเองโคตรฮาเลยอะ โอ้ยเฮียถ้ากูทำพลาดไปขนาดนั้นถ้ากูเป็นกูเองแล้วกูไปทำตามที่กูบอกนี่กูตายเลยนะ ก็โคตรตลกตัวเองมากเลยนะ ก็ต้องไปคอมเมนต์กลับนะว่า มันเป็นอะไรที่ฮานะคือ ความเข้าใจเรา ว่าอย่างเงี้ยมันสำเร็จก็คือเหมือนเพื่อนเราเวลาไปจีบผู้หญิงแล้วมาปรึกษาเราอะ ตอนเด็กๆเราก็บอกว่า เฮ้ยเขาไม่ใช่ชอบกูว่ะทำไงวะจีบยังไงกันดีวะเฮ้ยมึงต้องตื้อเว้ย มึงเอาดอกไม้ไปให้นะเว้ยมึงคอยไปรับไปส่งเขานะเว้ยแต่พอมาสมัยนี้เรามานั่งดูชิบหายมันมีคนโรคจิต มาแนะนำ ให้เพื่อนเป็นคนโรคจิตอีกคนนึงให้เพื่อนแม่งแบบแม่งไม่ชอบผู้หญิงไม่ชอบให้แม่งไปตามตื้อไอ้เชี่ยโคตรน่ากลัวเลย ไปซื้อของให้ไปซื้อกันอีกไปเปย์อีกแล้วโคตรหลอน เพอเผลอแอบเอานู้นไปให้เขาอันนี้ไม่โอ้โหมันเหมือนแบบแอบเฝ้ามองเนาะแบบเป็น stalker เนาะแอบเขียนจดหมายไปหา มันดูโรแมนติกนะตอนนั้นนะแต่ว่ามันมาฟังตอนนี้นะชิบหายกูแนะนำไปได้ไงวะแต่ละอย่างมันพังทุกอย่างเลยนะ เผลอทำไปแต่ละอย่างนี้แม่งแบบว่า เผลอแม่งเขาเรียกพี่เป็นเรียกน้องเรียกตำรวจมาจับเนี่ยมันตลกมากเลยนะคำแนะนำแต่ละอย่างสมัยนู้นนะเนาะก็คืออันเนี้ยก็คือว่าพอเราอยู่ผ่านโลกมาระดับหนึ่งอะเราเข้าใจแน่นอนอะสังคมอินเทอร์เน็ตอะมันช่วยให้เราอะถ้าเราคุณไม่เป็นคนแบบนั้นนะ มองหาความคิดที่แตกต่าง มองหาความคิดที่ถูกต้อง แม้กระทั่งมีช่วงหนึ่ง4-5 ปีที่6 ปีที่แล้วอะมันมีเว็บเกี่ยวกับการจีบสาวเราเข้าไปฟังนะ เราถมถุยด่าเขาเละเลยนะ ไปสอนให้ผู้ชายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมันก็มีผู้หญิงมาด่านะไปสอนให้ผู้ชายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย แอดมินในคนยูทูบเบอร์คนนั้นเขาพยายามอธิบายว่า ทำต้องทำแบบนี้จริงๆนะถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วคุณไม่คุณพลาดอะไรเงี้ยอธิบาย ไอ้พวกนั้นในคนเราสมัยก่อนผมสมัยก่อนก็ไม่เข้าใจนะถมถุยด่า สอนเขาอย่างนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเขาก็เป็นผู้ชายเลวหรอกอะไรเงี้ย อธิบายแบบยาวเหยียดพิมพ์มันเป็นนักอ่านไปพิมพ์ซะเยอะเลยนะแบบตลกดีว่ะไปสอนเขาได้ยังไงแน่นอนทุกวันนี้ก็คือว่าถ้าคุณมาฟังคลิปผมอะ มึงมาบอกคนคิดอย่างนี้ได้ยังไงวะ มันจะมีคนในพวกนี้นะ เฮ้ยมึงสอนคนเขาคุยคิดอย่างนี้ได้ยังไงวะ มันก็คือเรา ในปีนั้นน่ะมันด่าพวกยูทูบเบอร์ที่มันหรือคนที่มาบอกของดีๆแล้วแบบ สุดท้ายอะมันก็วนไปนะ วนไปรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้มันเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเอง มันเลยมีคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดตัวเองถูกต้องมางัด มันไม่มีหลักสูตรพวกนี้นะ หลักสูตรเนี้ยมันต้องอยู่ในวิชาใดวิชาหนึ่ง เขาเรียกอะไร ถ้าเป็นเด็กประถมก็สรน สร้างเสริมลักษณะนิสัย หรือ สังคมศึกษา หรือไม่อาจจะเป็นพนามัยอะไรก็ได้ สอนให้คนเข้าใจเรื่องนี้ตั้งแต่เด็ก เพราะฟอร์มพวกเนี้ย มันมีมาเป็นพันปีในการ เข้าหาผู้หญิงเข้าหาผู้ชายเนี่ยมันมีฟอร์มเป็นพันปีแล้ว แล้วก็มีศาสตร์ที่มันค่อนข้างเป๊ะมากๆแล้วนะก็คือ ไม่เปลี่ยนแปลงมาเป็นร้อยปี แต่มันไม่เคยบรรจุอยู่ใน วิชาเรียน มัธยม แม้กระทั่งปวชปวสหรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัย ไม่มีวิชาแบบนี้สอนในห้องเรียน มันทำให้คนมาเรียนรู้กันเองมีคนแนะนำผิดๆถูกๆตลอดวนไปทุกชาติ เราเห็นคนผู้ชายที่ตามตื้อผู้หญิง ผู้หญิงที่ วิ่งตามผู้ชายแบบผิดๆถูกๆคือมันตามได้นะแต่มันตามแล้วสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นประเด็น มันตามแล้วมันเลวร้ายกว่าเดิมไหม หรือ ถ้ามันง่ายสุดสอนให้คนอื่นมาตามตัวเองดีกว่าไหมอันเนี้ย มันไม่มีสอนในห้องเรียนนะผมแม่งโคตรอยากให้แบบว่ามีสอนเลยนะเราพลาดมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม บางช่วงก็พลาดบางช่วงก็ถูกว่าครับทั้งที่มันก็มีคนพลาดคนนี้เขาก็สอนกันมาว่าต้องแบบนี้นะ แต่ถ้ามันบรรจุเป็นหลักสูตรในห้องเรียนเนี่ย หมายความว่ามันจะช่วยอะไรไหม ช่วยให้คนเข้าไปในทิศทางเดียวกัน ช่วยให้กันทุกคนปฏิบัติเป็นในทางเดียวกัน ไม่ให้คนอื่นทำแล้วฝืนจิตใจคนหนึ่ง ไม่ให้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมาทำอะไรฝืนๆกับผู้หญิงคนหนึ่งเช่น มาตื้อ มาทำตัวเป็น stalker มาทำเป็นคนไล่ตามผู้หญิง ให้ผู้หญิงรู้สึกไม่ปลอดภัย แน่นอนอาจจะพัฒนาตัวเองเป็นคนโรคจิตแท้ๆเช่น เหมือนในหนังอะไรเงี้ย ตามติด หรืออาจจะขู่อาฆาต หรือแบบว่า พอไม่ได้ ก็คุกคามชีวิตส่วนตัว แน่นอนมีคดีความมันเต็มไปหมด มันไม่มีวิชา สอนว่าถ้าคุณทำอย่างนี้นะคุณทำไม่ได้นะคุณจะกลายเป็นแบบนี้นะถ้าคุณทำแบบนี้นะเพราะผู้หญิงแบบนี้เขาไม่ชอบนะ เพราะมันมีไม่กี่ไทยนะผู้หญิงบอกจริงนะถ้าทำแล้วสำเร็จจริงๆแต่ไม่เคยสอนไอ้คนเป็น มันก็พยายามสอนนะแต่สอนแล้วมันก็โดนเถียง หนักกว่านั้นไม่พอนะมันไม่รู้จะสอนยังไง มันก็ปล่อยปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวมันก็รู้เองหรือไม่ก็ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญในชีวิตเท่าไหร่ มึงอด ผู้หญิงมีมูลค่าเยอะ คุณอดผู้ชายที่มีมูลค่าเยอะชีวิตคุณก็ลำบากเองคุณก็รับสภาพเองเดี๋ยวคุณก็คิดได้เองแต่ก็พลาดไปก่อนนะเสียเวลาชีวิตนะเนาะ